หากท่านสนใจเติมเงินเกม Lineage 2M ผมขอแนะนำร้าน Topupgamer สามารถเติมได้โดยใช้เพียงแค่ UID ราคาถูกเติมไว ไม่มีการ refund บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึงตี 2นะครับ สำหรับช่องทางการติดต่อเติมเงินดูได้ที่ใต้คลิปครับในส่วนของรายละเอียดคลิป สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Peun TH คลิปนี้เกม Lineage 2M ผมจะแนะนำเกี่ยวกับเรื่อง แหวน ซึ่งถ้าผมแนะนำเรื่องแหวนเนี่ยมันก็จะได้เรื่องธาตุ ติดมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตลาดแล้วกัน นะครับผมจะแนะนำเรื่องแหวนอันนี้มันได้ใช้นะครับถ้าเรา มีความรู้เรื่องนี้เราจะสบายกว่าเดิมเยอะเลย แหวนเห็นพวกแหวนธาตุใช่ไหมครับแต่ไม่ได้หมายถึงแหวนโจมตีธาตุนะก็จะมีแหวนต้านทานธาตุดินนะครับต้านทานธาตุลมไฟมืด ก็จะมีครบทุกธาตุอะมีดินลมนะครับไฟน้ำแล้วก็มืดแสงทั้งหมด6ธาตุ ถ้าของถูกๆหน่อยก็จะเป็น ของสีเทานะครับ ห้ามใส่ซ้ำกัน ทีนี้ เราทำไมมันถึง ขายได้ทำไมมันต้องใช้ เดี๋ยวผมจะพาดู ส่วนนี้นะครับ รังมด โอเค เวลาเราไปล่า monster ที่ใดๆก็ตาม ที่มันเป็น type เดียวกันเกือบทั้งหมดโซนๆอย่างเงี้ย เนี่ย เอาผมยกตัวอย่างตัวนี้แล้วกัน เราจะไปล่ามดตัวผู้ของราชินี มันเขียนว่าจุดอ่อนคุณสมบัติลม ก็หมายความว่ามดตัวผู้ของราชินีตัวเนี้ย มันแพ้ลมครับ ถ้ามันแพ้ลม แสดงว่า ตัวมันเป็นธาตุดิน ถ้าตัวมันเป็นธาตุดินมันก็จะโจมตีเป็นธาตุดิน แล้วก็แพ้ลม ด้วยคุณสมบัติตัวนี้เราก็เลยรู้แล้วว่าโอเค มันแพ้ลมแล้วตัวมันเป็นดินแล้วมันก็โจมตีเป็นดิน ดังนั้นเราต้อง หยิบแหวน กันดินไปใส่ครับแล้วสู้กับมัน พอใส่ปั๊บเนี่ยคุณจะเห็นได้ชัดเลยว่าตัวคุณเองเนี่ย บาดเจ็บน้อยลงกว่าเดิมเยอะมาก ไอ้พวกนี้มันก็เลยมีราคาครับ พวก แหวนเนี่ย ในเนี้ย มันก็เลยมีราคานะครับเพราะว่ามันใช้งานได้จริง แหวนดินนะแหวนลมแหวนไฟแหวนมืด แล้วเรื่องของการชนะธาตุแพ้ธาตุ มันไม่ได้เหมือนกับ นิยายจีนหรือว่าเกมจีน ที่เราเคยมามันเป็นแบบไฟ น้ำข่มไฟนะครับแล้วไม้ข่มน้ำ อะไรอย่างนั้นนะไม่ใช่ มันจะเป็นข่มกันเองทุกธาตุเลยโดยมันจะจับคู่กันเป็นคู่ๆครับ ไฟจะคู่กับน้ำข่มกันเอง มืดคู่กับแสงข่มกันเอง แล้วก็ ลมกับดินข่มกันเองครับ ไม่งงนะใครงงจดใส่กระดาษไว้นะครับถ้าเกิดว่าศัตรู อ่อนแอต่อศักดิ์สิทธิ์แสดงว่ามันตีเป็นมืด ให้ใส่แหวนกันมืด ถ้าศัตรูอ่อนแอต่อ น้ำ แสดงว่ามันตีเป็นไฟ นะครับแล้วให้เราหาแหวนกันไฟมา แล้วเราก็ไป บู๊ในโซนนั้นๆด้วยแหวนที่ มีพลังต้านทานในธาตุนั้นๆตัวเราก็จะถึกลงเอ้ยไม่ใช่ถึกขึ้นกว่าเดิมนะครับอยู่ฟาร์มได้นานกว่าเดิมกินเลือดน้อยกว่าเดิม หิวก็ต้องหิวไม่ถี่เท่าเดิมแล้วมันก็จะ เล่นได้ง่ายขึ้นฟาร์มได้ง่ายขึ้นครับอันนี้คือระบบแพ้ธาตุที่ ไม่น่าจะมีบอกไว้ในเกมนะแต่ว่า ผมได้ข้อมูลมาจากคุณโดมอีกทีหนึ่ง งั้นก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมกันหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ